นี่ มีดอกมาพี่
เอ้า
เอาลมคู่
เออขอบคุณที่เอาของมาให้นะ
เต้แถบสเปซข้างล่างมีตีหนึ่งพี่ แตกสวย ดูหลังอยู่ ต่อแตก
มันสองคนอ่ะ
โอ้โอ ตอนนี้ผมไปเก็บก่อนแป๊บ ล้ม
สวย
เข้าหลังฮะ โอ้โอ้โอ้
ห้องนี้
ผมโลเกิน
โดนไฟผมจะขึ้นไปปาติ ไล่ละไล่ลงมาละ
ว่าคที่จะตายว่าที่จะตาย สวย
เวทจะแตก
ล้ม
หลังเข้า
หมดหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
ปั๊มปั๊มผมปั๊มผมปั๊ม ข้างล่างห้องข้างล่าง
โอเค
แผ่นอติมีใครมีปะ
ไม่มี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  สแกนให้ ตีใหม่มาขวามาซ้ายตีใหม่มาซ้าย ออกเทนจะตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ออกเทนเนี่ยผาด อยู่หลังหลังต้นไม้
อยู่นี้อยู่นี้
มันรับเพื่อนไปแล้ว ตรงนี้รับเพื่อนไปแล้ว
ไม่ได้วะพี่
ช่างมันช่างมันช่างมันถอยก่อน
เอ้ยอยู่นี่
พี่เล็งประตูวาร์ปอยู่
เอาเหี้ยโดนอีก
มันโดนอาร์พี่ไปหกสิบ
อยู่ข้างล่าง
เจพี่ผมเริ่มรำคาญแม่งแล้วไอ้สัตว์
กระสุนพี่จะหมด
ไฟอยู่ใต้ไฟเลย
มันปิดแล้วมันปิดแล้วมันปิดแล้ว
ผาดจะตายผาดข้างบนจะตาย
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง
ผาดน็อก
อย่าลงอย่าลงพี่หลังเข้า
ไอ้เหี้ยกี่ตีเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตีเดียวกัน อยู่นี่พี่อยู่นี่ อยู่ล่างตีนมันกำลังจะปิดผม
แป๊บหนึ่งบอสแป๊บหนึ่ง
มันปิดผมมันปิดผมมันจะมีเกาะ
ผม ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
น็อก
อยู่นี่ อยู่นี่คนนึง
ขอปั๊มขอปั๊มขอปั๊ม
ปั๊มปั๊มปั๊ม อยู่ไหนพี่เบสปิงดิ
อยู่นี่
เดี๋ยวสแกนให้
โอเคปล่อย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 ไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเราได้พี่พี่มดไปปั๊มปั๊ม
ไม่ได้มันอยู่ล่าง
ปั๊มอยู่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 
ไม่เสร็จปั๊มไม่เสร็จปั๊มไม่เสร็จ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกไล่นะไล่นะ
กอแตก เออตามอยู่
ช่วยหน่อย เหี้ย
บอสขึ้นไอไปเปลี่ยนเกาะไปเปลี่ยนเกาะมันเหรอ
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูเล่นให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
โอเค
อ๋อคนเดียวหรือคนเดียว
คนเดียว
เฮ้ยพี่มอนตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงไหน
What?
ไอ้เหี้ยเตะเตะเตะ ไอ้เหี้ย ตายแล้วเออ
พี่ไอ้อยากกลางโลกเย้ยมึงกลางโลกพอดีเลยเด็กเปรต
แบ่ง เร็วเร็วเอายาไป
มันโดดมามันโดดมามันโดดมากูจันตินะ
โอ้
อัดเลย
ไอสัตว์อันติไม่ได้สัตว์โดนใบอยู่อ้า ได้อันติได้แล้ว
ตีเลย โอ้โหไม่ทัน
ไม่ทราบ ปักรอเราไปแล้วพี่ ไอ้สับแมงสาบ
เฮ้ยสวย ล้มหนึ่ง จะล้มอีกหนึ่งเอาหน่อยเว้ย
เฮ้ย
สวย
โอ้
กรอบผมนี่กล่องชุบกรอบผมหักไม่
ก่อแตกตัวหนึ่ง
ปักตัวหนึ่งปักตัวหนึ่งปักแล้วปักแล้วตัวหนึ่งมีมาสองคน เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบคู่
น็อกตัวหนึ่ง
หุ่นยนต์หนีไปปั๊ม
เบาหนุ่มเบา
อืมอืมอืม
คานหลบ
ไอไอไอลงมาลงมา
ได้พี่
Prepare. Bound by my focus. Do not let them best you again. Recharging shields.
โอ้โหเหี้ย
หมดละ
สวย
โอ้
รีบรีบเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอีกที่หนึ่งผมไม่รู้ ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมด อ้าว
ถอยมาถอยมา
Under fire.
อ่าผมหมด
Recharging shields.
พี่อย่าเดิน พี่อย่าพึ่ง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  ผมจะต่อยมัน
จะต่อยมัน
กูจะตายแล้ว
And no squad mates to save you?
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
Find a better wingman.
หม ด ไอ้เหี้ยทีเดียวทีสุดท้ายไอ้สัตว์กูต่อยไปสามทีโอ้ยกูจะร้องไห้ไอ้เจ้ย
ไม่ เออ นานี้ ไอ้เหี้ย
กูเกมกูเกม
Beginning ring count. Flashing very fast. Fox three, sending the payload. Whew. I just took out a whole squad. Wings up. New kill leader appointed. Frag out. E and R. Wings up. Attention, the kill leader has been eliminated. Half the squads are gone. Flying solo. Frag out. Whew. Fox three, sending it home. Bogey's dead. Taking fire.
โอ้
Yeah, I just took out a whole squad.
ตายไหม
มีเหลือตีหนึ่งเหลือตีหนึ่งเหลือตีหนึ่ง
โอเคโอเค อยู่นี่พี่ เหี้ยไม่โดน
โอ้ย เปลี่ยนก่อให้กูทีเออ
จบแล้ว
เฮ้ย
มีคนข้างหลังเดี๋ยวผมยิงให้อยู่
น็อก
สวย
อยู่ไกลก่อม่วงสี่ห้าโดนไปสี่ห้า
ผมเที่ยวยัน โอเคโอเค รีก่อนเลยพี่
แต่อะไรนั่นอ่ะ เออ
สวย มีอีกที่เปล่าเหมือนได้ยินเสียงปืนเกิน
Taking fire. Fox three, launching missiles. Throwing frag. Eat an arc star. Wings out. Shield. Bandit. Bogey's shield. Wings out.
เอ
ไอ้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 
เฮ้ยยิงไปโดน
ฮาร์ล็อกโอเวอร์โซ
พี่เชื่อในเซนตินอลเปล่า
เออ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย แค่หัวแตกโอ้ลั่นโอ้วินโอ้หนีเลย
Shields on that bandit. Reloading. New kill leader. Ah, they can have it. My sight. Bandit down.
Got another bandit.
ลงหัวกูแน่
เพื่อนมันยังไม่รู้ เหี้ยเพื่อนไม่รู้เรื่องชิบหายแล้วพี่ หลังพี่ม่อนด้วยนะมีตีหนึ่ง มีคนหนึ่ง
Splash one, bogey down.
พี่อะ เพื่อนมันยังไม่รู้เลยอยู่บนหัว มันยิงเลดโล เลดวัดหนีพี่
มองไม่เห็น
รอแล้วพี่เพื่อนโล อยู่
Charging up my shields.
เพื่อนหลบอยู่
Reloading. Charging up my shields.
สวย มียาไหมพี่
ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ชนะ อย่าบูลลี่ เออนะเฮ้ย
ชนะ
เฮ้ย จีจี โอ้ ไปรัด
อ่า
กอกแก๊กกอกแก๊กกอกแก๊ก
Recharging my shield.
ไปไปไปทางพี่ม่อนก่อน ขึ้นไปเติมมัน สวย
พี่เจ็บ มีกำลังหาทางเล่น
ตอนพี่ม่อนอยู่ข้าง
Back that hooligan.
เดี๋ยวผมลงไปผมพร้อมแล้ว
มันเจ็บ มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก มันเจ็บหนัก มันเจ็บหนัก
พร้อมแล้ว Another squad Another squad
โอ้ แม่จ๋า อยู่ไหนอ่ะ โอเคกูเห็นละ
อยู่ทางนี้
โดนเก้าสองตัวหนึ่ง
เจอกำลังเข้าอีกทาง
เจ็บหนักมากเลยตัวหนึ่ง
ไอ้ตรงผมตัวนึงไอ้เหี้ยธนูไอ้สัส
น็อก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 
ไอ้วาวัสันวัสันอยู่นี่วัสัน
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
สวยพี่สวยสวย
ต้องหัดเติมอยู่พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง
ระวังนะ
แปดแปดแมนแม็กกี้
มึงจะล้มแล้วนะกูบอกเลย กูก็จะล้ม
เคเบิลโดนไปเจ็ดสิบ เราเล่นตรงนี้ได้วงมันมีนิดเดียว
โอ้ย โอ้ยมึงแม่นยังวะ
อืมเบส
คาลังคาลงอ่ะ
จะพูดเลย
ระวังนะระวัง
โอเค
มาเนี่ยเขาอยู่ล่างละ
โอเค
โอ้ยิงแม่งไม่โดน
มาแล้วปะ
กำลังมากำลังมากำลังมา
โอเค กำลังฮิว
พี่ยิงโฮเลซอนไปเจ็บอยู่แล้วก็วาเคลี่โดนเจ็ดสิบสดๆเลยเมื่อกี้ วาเคลี่จะตาย
โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ย
น็อก
น็อกหนึ่งสวย
เอาตัวนี้เลยเอาตัวใกล้เราเลยเอาตัวใกล้เราเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลสวย
แมนแมนที่กับผม แมนที่ล้ม ล้ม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 
เจเกไอไอนี่
วาเคลี่อยู่ไกลมากวาเคลี่อยู่ไกลมาก
เออละ
ได้ได้
พี่ยิงวอล์กอยู่วอล์กก่อนแตกแล้วสวย
หมดสวย
เออ
จิ๊บก่อเกือบแตกมันบับเบิ้ล
มันแข็ง
ตามมาช่วยพี่
สวย
ตัวหนึ่งลำผาดอีกตัวลำผาดเกาะขาวๆน่าจะเกาะแตก
ฟ้าก็ฟ้า
เกาะฟ้า โอเค
สวย น็อกหนึ่ง
บอลแว็กนี้พี่สองคน กับอ่าวอล์ก อยู่ในนี้ ระวังนะพี่ม่อนอยู่ข้างล่าง
เออ
พี่ปิดบัตรฮาว
วอลวิ่งออกนอกเมือง
ตรงนี้คนหนึ่ง
วอล์กอยู่บ้านนั้น
มันมีวอล์ก
ดีดีดี
โอเคโอเค
ทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ
เยอะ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 
เจลบ
อย่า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 ไปอย่าอย่าออกไปอย่าออกไปอย่าออกไป
ไปซ่อนอยู่ ไอ้เปิดโลไว้โอเค
เออไอ้เหี้ยบังกะลอปัญญาอ่อน
เขามีเขาเขา เฮียเอ้ยจะตาย
ท้าย
ปลาปลาเนี่ยปลาเนี่ย
ไม่มีไม่มีฮิคิวเขาไม่มีฮิคิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกเทนอยู่กับพี่
แล้วกูโยนมาโมบาโมโมบาเบคอนทำไมวะ
ออกเทนอยู่กับพี่เลย
โอเคพี่เดี๋ยวผมชุบ มา อยู่ชั้นล่างเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอบปีนะ
อืม อยู่ในบ้านน่ะ
เกก่อแตกพี่
น็อกตายเลยตายเลยตายเลย
ไงไง
พี่หิวอยู่พี่พี่หิวแป๊บนึง
กูกูกูทำอะไรดีอ่ะ
กดไง
โอ้ผมได้แต่วิ่งล่อพี่
ยิงไม่โดน
ไม่ยากพี่ โอ้โอ้มันยังใช้อยู่
ก่อแตก เออต่อยมันต่อยมันเออ
ย่ำยีวัน
เออ
ไอ้เหี้ย วิ่งตัดวิชั่นมันไอ้เหี้ยโคตรกวนส้นตีน
You are the Apex Champions.
อื
โอ้ยเท่ว่ะ
ม อืม